มาจ่ามาจ่าได้เลยค่ะสองเรื่องแล้วนี่เราต่อไปค่ะไปไหมคะไม่มีคำถามพี่ปอปช่วงนี้แบบว่าละครยุ่มากใช่ค่ะช่องเลือกสั่นป๊อปอย่ิดาก็พอดีมันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเจาะนะคะพอหลังพอหลังจากกัรตัวกันมาก็เลยโหมทำงานกันก็เสร็จไปเรื่องหนึ่งแล้วค่ะตอนนี้เหล็กเรื่องหนึ่งก็กำลังถ่ายอยู่ก็ อีกยาวไกลกว่าจะจบจริงๆฉันแบบทุกช่องเลยนะพี่ตอนนี้ที่รับไปแล้วก็ไม่ทุกช่องค่ะไม่ทุกช่องแต่ว่าเลือกเลือกค่ายที่เราทํางานด้วยแล้วสบายใจมากกว่าพี่ไม่ได้ไม่ได้เจาะจงไว้มันจะไปออนแอร์ที่ช่องไหนแต่ว่าเราเลือกทีมงานมากกว่าค่ะหลายคนบอกว่าเหมือนช่องนี้แบบได้เห็นพี่ป๊อปแบบหลายๆบทบาทด้วยอะไรแบบนี้ก็ผมทำงานก่อนค่ะก่อนที่จะรับไม่ไหว o ย my god พี่ป๊อกก็ ก็ยังทําอยู่ค่ะก็ยังทําอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้จะมีเรื่องอะไรมีพอพี่ศษเกกับงานพี่จัดมีที่วางแผนเอาไว้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวใจรออีกนิดนึงเป็นตอนนี้พวกพี่ตัก๊กพี่วิเตอร์พี่เบร์เขากำลังประชุมกันอยู่ค่ะก็มีพล็อตของเราเตรียมไว้แล้วแนวแค่แนวละเหมือนเดิมค่ะบูแอคชั่นดราม่าขนาดผมมันหนักแบบมีตัวระคร พี่ก็อยากมีเงินไว้ใช้ตอนแก่บ้างสิจ้าแต่ว่าเราบางความแผนบังปลายวิก็คือถ้าเผื่อช่วงนี้ยังทํางานไหวก็ทําค่ะแล้วก็แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเรางานที่เราเลือกทำเนี่ยก็เป็นงานที่เรารักเราชอบอยู่แล้วก็ไม่ได้เน้นปริมาณค่ะแต่จริงๆบอกว่ามีขีดลิมิตให้ตัวเองไหมคะว่าแบบจะทำไปถึงกี่ปีอะไรแบบนี้ไม่มีเลยค่ะก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าที่จะรู้สึกว่าเราไม่ชอบแล้ว แต่ตอนนี้ยังชอบอยู่ก็ลักแต่ก็ยังไม่คิดเกษียณงานในวงการยังไงนะคะยังยีงงานอ๋อยังค่ะยังก็ไปเรื่อยๆค่ะจะเกษียณต่อเมื่อไม่มีเรื่องที่เราชอบเราก็จะอยู่แสดงว่างานละครตลอดเวลาที่มาเนี่ยคือต้องมีบทมาให้ที่ผาชอบมัจะรับเล่นใช่ค่ะเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ ทำงานที่เราไม่ชอบได้แล้วเราก็ยังดีใจที่เรายังสามารถเลือกได้ว่าเราจะเลือกเฉพาะสิ่งที่เราชอบเท่านั้นก็ขอบคุณมากมันมีหลายบทบาทมากเลยที่พกไ่นมาแล้วเล่นหมดเลยเออ ได้หมดเออแล้วจะมีบทไหนที่อยากจะเล่นเป็นพิเศษไหมครับว่าเออเรื่องอยากอยากเล่นบทแนวเรื่องยังไม,เม่เคยได้เล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเล่นเป็นพระเอกเลยจริงชีวิงสุดจ <laughs> ริงจริงใครจะเคยเล่นเป็นพระเอกพระเอกม่เคยมันพูดเลยสลับร่างไงสติวายทั้งเรื่องก็สลับสลับอะไรละวายใช่ไหมวายอยู่ไรแต ไม่ใช่สิจะบอกว่าไอ้ประเภทไอ้ประเภทที่สลับตัวก็เคยเล่นมาแล้วค่ะไม่ได้ไม่ได้แปลกใหม่อะไรก็คือเราเป็นนักแสดงรับจ้างค่ะเล่นได้หมดถ้าเผื่อเราชอบความแรงนิดนึงกี่ปีร้วมาตอนนี้1 9ื9สิบเก้าจะสิบเก้าปีเหมือนเดิมค่ะตลอดเราก็พยายามทําตัวให้เรารู้สึกว่าสดชื่นอยู่เสมอความสดชื่นของเราก็คือการไม่ค่อยได้เจอกันไม่ใช่ ยอะจังเลยเพราะว่าพี่ตั๊กงานเยอะมากค่ะพี่บอกก็งานเยอะพอสมควร <c oughs> ก็เลยอจาจเจอกันเฉพาะตอนกลางคืน <c oughs> แต่ว่าเท่านี้ก็โอเคแล้วนะก็คือต่างคนต่างทํางานในสิ่งที่เราชอบหรือว่าจุดนี้มันคือเห็ดลับไหมที่แบบไม่ค่อยได้เจอคอามาเจอเลยถึงกันกันไม่มันเป็นไปเองมันจะพัดจะปลูกค่ะน้อง <c oughs> <c oughs> จู่ๆมันก็เป็นไปนเองแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเออเราจับจุดเนี้แหละมาเป็นเคล็ดลับของเราละกันว่า เออถ้าเราเจอย4ิบสี่ชั่วโมงเราอาจจะมาจานันจะน่าเบื่อเออน่าเบื่อเราอาจจะแบบเอ้ย<ม>เบื่อกันไปข้างหนึ่งเอาเป็นว่าพอด้วยสถานการณ์แบบนี้ด้วยหรือเปล่าเราก็เลยอ่ะเป็นข้อดีเลยละกันท<ม>ี<ม>่ไมมีคนมาขอเคลบรับบ้างไหมพี่เรื่องแบบกัน,บบก,นก็พยายามจะบอกนะคะบอกว่าให้กลับไปถามคุณพ่อคุณแม่เธอเพราะว่าพี่เองอ่ะไม่ใช่คู่รกของโลกที่คบกันมาได้ยาวนานขนาดนี้ พวกคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณยา่าเขารักกันมานานไปขอเลดรับจากท่านดีกว่าค่ะไม่มีเวลาเวลาเติมหวา,านเป็นชวิตหวานของเรา,าแค่ได้กลับบ้านนอนกอดก,กันก็โอเคแล้วล่ะความระแวงตอนนี้หมดไปแล้วใช่งไงหมคุณบอมมันเราไม่ได้ระแวงค่ะเรารู้สึกว่าเราเชื่อใจซึ่งกันแล,และกันเขาสนุกกับงานของเขาเราสนุกกับงานของเราแล้วก็มันสามารถที่จะเป็นกําลังใจให้เราไป เจอกับคนรอบข้างแล้วก็สนุกสนานแล้วก็ทำงานที่ยังมีความสุขมากกว่าไม่ได้เจอกันนี่คืออยู่กันละบ้านหรือไงนะหรือว่าอยู่บ้านเดียวกันค่ะเดี๋ยวเสี่ยเดี๋ยวเสีัยไม่หมายถึงว่าเช้าตื่นมาเจอหน้ากันแล้วก็เอ้ยบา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 ยแล้วก็ออกไปทำงาน แล้วก็ก่อจะกลับมาเจอกันก็ตอนดึกแล้วบางทีบางคนหลับแล้วหรือว่าอะไรเงี้ยก็แบบเออเซฟุ้งนายแล้วก็นอนอ่ะกอดกันก็โอเคแล้วเนาะความเสมอต้นเสมอปลายมันมีมากขึ้นหรือเปล่าพี่ป๊อปถ้าเสมอต้นเสมอปลายมันจะไม่มีมากขึ้นน้อยลงมันเลยจุดนั้นก็คือพี่ว่าเอาเป็นว่าทำทุกอย่างอะไรที่เกิดขึ้นมามันเป็นสิ่งที่ดีหมดเราก็ปรับใช้ตรงนั้นดีกว่าไม่ว่ามันจะมากขึ้นน้อยลงอย่าไปสนใจเลยช่างมัน แต่ยังทำเดิมว,ว่ายัางยังยังไม่มีเนาะพี่อายุเท่าไหร่แล้ว<ม> <laughs> พี่อายุเลิศหลังหลง,งหลานไงหลานหลานก็โตแล้วแต่ว่าถ้าเผื่อพี่มีลูกตอนนี้เนี่ยลูก<ต>พี่พ,พิการนะพตอนนี้นยัง,องรอลุ้นอยู่ไงว่าเราไม่อยากเห็นก็ด้วยด้วยสภาพด้วยสภาพของพี่อ่ะพี่เป็นคนใจร้ายอ่ะมีลูกไม่ได้หรเนาะไม่มีอยู่เลยค่ะที่เลยตอนยังทำเดิมมันหมดไวแล้วล่ะจะน้อน เอาเป็นว่านับนับถอยหลังว่าหมดประจำเดือนเมื่อไหร่ดีกว่าความสุขในแบบว่าสองสองป้ายายใช่มีความสุขกันแค่นี้ดีกว่าค่ะพี่เป็นคนง่ายง่ายงานยปลางานพิธีกรงานพิธีกรค่ะก็มีมาสเตอร์เชฟค่ะยังทำงานมาสเตอร์เชฟอยู่ก็เดี๋ยวรอรุ้นกันนะคะซีซั่นใหม่รับรองว่า <c oughs> เหนือความคาดหมายแล้วก็เดือด <c oughs> ความแซ่บยังเหมือนเดิม เราไม่อยากบอกว่ามันแซบมากเกินแต่ว่ากินหน้ามาแล้วนะพี่บ๊อกเราตื่นเต้นมากแต่ว่าคือเราเราอยากบอกคุณผู้ชมทุกคนแต่ว่าเราบอกไม่ได้จริงๆว่ามันแซบขึ้นจริงๆค่ะไวรอลุ้นนี่ขนาดพูดเองอยังตื่นเต้นเลยอยากไปถ่ายเร็วๆละแซบด้วยสุดป,ปังด้วยเนาะที่สุดปี๊ย